Django.
ได้ไม่นานเรื่องในวันวานก็ผ่านไป ได้ไปเห็นคนที่เคยรักเดินกับใคร ช้ำใจกันไปไม่นานหรอกแต่ว่าฉันก็คงต้องเดินต่อแต่ชีวิตก็คงไม่เหมือนเดิมความสัมพันธ์ของเราเป็นเหมือนเพลิงเริ่มจากร้อยเรอคอยน้อยลงชะตาของฉันมันก็ต้องดิ้นรนบางก็สับสนบางก็วกวนวิ่งตามความฝันท่ามกลางผู้คนลายล้อมรอบกายมีฉันผู้เดียวที่ยังคงเหงาและเดียวดายอากาศยังหนาว don't cry
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแต่ไม่มีเธออย่างเคย อากาศมันหนาวนั่งส่องเธอรักกับเขาผ่านหน้าจอที่ตรงนั้นทำไมไม่ใช่เรากลับกลายเป็นเขาผมเลยต้องเหงาคิดไปมากมายไม่อาจทำให้หายเศร้าอาจจะเป็นเพราะรักเธอมากไปผมจึงต้องทรมานกับความรู้สึกที่เดียวดายมันว่าขาดอะไรสักอย่างไปเคยคิดว่าขาดเธอกูคงต้องขาดใจมาเธอเข้ามาเติมเต็มเหมือนดังไฟและอีกไม่นานเดี๋ยวเธอก็จากไปได้ไฟผ่านไม่มาตั้งเท่าไรรออีกไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่าน ไป
ได้ไม่นานเรื่องในวันวานก็ผ่านไป ได้ไปเห็นคนที่เคยรักเดินกับใคร ช้ำใจกันไปไม่นานหรอกแต่ว่าฉันก็คงต้องเดินต่อแต่ชีวิตก็คงไม่เหมือนเดิมความสัมพันธ์ของเราเป็นเหมือนเพลิงเริ่มจากร้อยเรอคอยน้อยลงชะตาของฉันมันก็ต้องดิ้นรนบางก็สับสนบางก็วกวนวิ่งตามความฝันท่ามกลางผู้คนลายล้อมรอบกายมีฉันผู้เดียวที่ยังคงเหงาและเดียวดายอากาศยังหนาว don't cry.